เริ่มต้นเลยรู้จักกันจากการดูรีวิวในช่องทางของ YouTube นะครับ เพราะว่าพอดีรถเนี่ย เราเริ่มมีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่ ก็เลยมองหาทางเลือก ของการดูแลแบตเตอรี่ยังไงได้บ้างนะครับ ก็เลยได้มารู้จักกับ BLU-VOLTZ นะครับ อันดับแรกเลยครับมีเรื่องของไฟสัญญาณเตือนบนหน้าจอนะครับ แล้วก็มีอาการ ขับออกตัวหรือว่าการขับ ปกติเนี่ยรถมีอาการอืดไม่วิ่งเป็นไปตามปกตินะครับ โอเคเหยียบแล้วกำลังมาเลย ก่อนหน้านี้เหมือนแบบ เหมือนเครื่องมันไม่ทำงานเหมือนมันอืดๆ แต่ feeling ต่างกันเยอะเลยครับต่างกันเยอะมากเนี่ย โอ้ดีขึ้นมากเลยครับ อัตราการเร่งการออกตัวรวมถึงการแซงนะครับ กลับมาเป็นปกติ รถเรียกว่ากลับมาอยู่ในสภาพที่ 90-99% เลยครับ ก็ฝากถึงเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ใช้รถยนต์ประเภทที่ใช้เป็นไฮบริดนะครับ BLU-VOLTZ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับทุกท่านที่มีปัญหาในเรื่องของแบตเตอรี่เสื่อมสภาพหรือแบตเตอรี่มีปัญหาใช้การไม่ได้เป็นปกติเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทาง BLU-VOLTZ เองเนี่ยก็มีแบตเตอรี่แล้วก็มีทางเลือกหลายๆ option ให้เราได้เลือก รวมไปถึงเรื่องของมีการรับประกันของสินค้าทำให้เรารู้สึกมีความพึงพอใจและมีความ มั่นใจในการที่เราจะเปลี่ยนแบตเตอรี่กับทาง BLU-VOLTZ ครับก็ฝากทุกท่านเป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนใช้รถเป็นรถประเภทไฮบริดนะครับ